วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตกฎหมายเกี่ยวกับรถบรรทุกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อกำหนดในด้านน้ำหนักของตัวรถบรรทุกกันนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ รถบรรทุกหกล้อนะครับน้ำหนักบรรทุกรวมไม่เกินสิบห้าตันนะครับ รถบรรทุกสิบล้อนะครับน้ำหนักบรรทุกรวมไม่เกินยี่สิบห้าตันนะครับ แล้วก็ รถบรรทุกสิบสองล้อนะครับน้ำหนักรวมกันไม่เกินสามสิบตันนะครับ รถพ่วงสิบแปดล้อนะครับน้ำหนักรวมกันไม่เกินสี่สิบเจ็ดตันนะครับ แล้วก็รถพ่วงยี่สิบล้อยี่สิบสองล้อยี่สิบสี่ล้อนะครับน้ำหนักบรรทุกรวมทั้งหมดนะครับไม่เกิน ห้าสิบจุดห้า ตันนะครับบทลงโทษนะครับสำหรับผู้ฝ่าฝืนปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับกรณีน้ำหนักเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะปรับกิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทครับต่อมานะครับจะเป็นช่วงเวลาที่รถบรรทุกแต่ละขนาดห้ามวิ่งนะครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับรถบรรทุกหกล้อขึ้นไปนะครับห้ามวิ่งตั้งแต่เวลาหกโมงถึงเก้าโมงครับและเวลาสี่โมงถึงสองทุ่มครับเว้นวันหยุดราชการนะครับ รถบรรทุกสิบล้อขึ้นไปนะครับห้ามวิ่งในเวลาหกโมงถึงสิบโมงและสามโมงถึงสามทุ่มครับอันนี้ก็เว้นวันหยุดราชการเช่นกันนะครับรถบรรทุกถังขนก๊าซนะครับวัตถุไวไฟตั้งแต่หกล้อขึ้นไปเนี่ย และรถพ่วงด้วยนะครับห้ามวิ่งในเวลาหกโมงถึงสี่ทุ่มครับกรณีนี้จะเป็นทุกวันเลยนะครับแต่ว่าเว้นวันอาทิตย์ครับ รถบรรทุกอื่นนะครับเช่นรถบรรทุกซุงรถบรรทุกเสาเข็มนะครับอันนี้ห้ามวิ่งตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่มครับบนทางด่วนนะครับรถบรรทุกหกล้อขึ้นไปเนี่ยห้ามวิ่งตั้งแต่เวลาหกโมงถึงเก้าโมงครับแล้วก็สี่โมงถึงสองทุ่มครับรถบรรทุกสิบล้อขึ้นไปนะครับห้ามวิ่งตั้งแต่หกโมงถึงเก้าโมงครับแล้วก็บ่ายสามถึงสามทุ่มครับ รถบรรทุกสารเคมีนะครับห้ามวิ่งตั้งแต่หกโมงถึงสิบโมงครับแล้วก็สามโมงถึงสี่ทุ่มครับ บทลงโทษในส่วนนี้นะครับจะปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็ระงับการใช้รถจนกว่าจะปรับปรุงให้เป็นไปตามข้อกำหนดในการวิ่งนั่นเองครับ ต่อมานะครับจะเป็นการควบคุมมลพิษทางอากาศนะครับข้อบังคับก็คือนะครับรถบรรทุกนะครับต้องได้มาตรฐานใหม่ก็คือมาตรฐานยูโรไฟว์นั่นเองครับในส่วนนี้ใน isuzu ของเราก็ได้ผลิตมาตรฐานของยูโรไฟว์มาตอบโจทย์แล้วนะครับแล้วที่สำคัญไม่ต้องเติมน้ำยาแอดบลูด้วยนะครับในรถบรรทุก isuzu ใหม่ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็รถบรรทุกเก่านะครับต้องผ่านการตรวจสภาพประจำปีและมีค่ามลพิษไม่เกินกว่าที่มาตรฐานกำหนดเอาไว้นะครับในส่วนนี้นะครับโทษปรับก็จะแพงขึ้นมานิดนึงครับปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับแล้วก็จะระงับใช้จนกว่าจะผ่านมาตรฐานนั่นเองครับสี่นะครับระบบติดตามยานพาหนะหรือว่า จี พี เอส นั่นเองครับข้อบังคับใช้ก็คือรถบรรทุกทุกคันนะครับต้องติดตั้งระบบ จี พี เอส ที่เชื่อมกับศูนย์ควบคุมนะครับและที่สำคัญนะครับต้องเก็บข้อมูลย้อนหลังได้ไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับบทลงโทษในส่วนนี้นะครับปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับแล้วก็ระงับการต่อทะเบียนจนกว่ารถจะติดตั้งระบบ จี พี เอส นั่นเองครับในส่วนนี้นะครับทาง isuzu ของเราก็จะมีเป็นตัวระบบ Life Cycle นะครับหรือว่าเป็นระบบตัวของ Teletech นั่นเองครับจะมาตอบโจทย์ในส่วนนี้เพราะว่าระบบ Teletech ของ isuzu เนี่ยจะเป็นระบบ จี พี เอส อัจฉริยะครับที่สามารถเก็บข้อมูลแล้วก็ทำทุกอย่างได้ครบตามที่มาตรฐานของระบบ จี พี เอส ทำได้ครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าข้อมูลส่วนไหนตกหล่นไปหรือว่าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบในคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ